เอิ้นว่าธรรมชาติบำบัดครับ นี่นายแบบผม สุดหล่อเลย ได้บ่ได้บ่ ได้อยู่บ่ บ่ได้ว่าซั่น น้ำพอดีครับน้ำ นี่นี่เป็นห้วยที่ ปลาขึ้น คือว่า หลายที่สุด คือกันนะครับเป็นหนึ่งในห้วยที่ ปลาขึ้นหลายครับ หลายอีหลี แต่ว่าเป็นทำเลที่บ่เหมาะในการ หาปลา คือปลามันหลายครับ บ่สามารถที่สิเวลาน้ำขึ้นปลามา ปลาแถวนั้น จะบ่มีแล้วครับปลาแถวนั้นจะท่วมหมดเลยครับ ก็เลยบ่มีทำเลให้หว่านแห ก็ได้หว่านแต่ ก็ได้หว่านแต่แบบ ยามน้ำมันลดจั่งซี้ล่ะครับพอได้หากินหายากกันไป แต่ว่าถึง ถึงบ่ได้เอิ้นพี่น้องไง บ่ได้เอิ้นพี่น้องว่า มาเด้อปลาขึ้นแล้วเพราะว่าเอิ้นมาเพิ่นก็บ่มีหม้องหว่านแหครับ ก็ สิได้แต่สะดุ้งน้อย คือจั่ง ของผมมันเป็นสะดุ้งน้อยผมก็ยกได้อยู่ครับหางนิดๆน้อยๆข้างๆบ่กว้างนัก ก็พอได้หว่าน เพราะว่าสะดุ้งน้อยๆสะดุ้งมือน้อยนะครับ นี่ล่ะเหตุผลที่บ่ได้เอิ้นพี่น้องมา ถ้าแต่ก็ได้เอิ้นพี่น้องมาแล้วล่ะ เอิ้นมาก็ย้านพี่น้องเสียอารมณ์เพราะว่ามันหว่านแหบ่ได้ รอบหน้านี่ก็น่าจะขึ้นนี่ครับเพราะตอนนี้ก็มืดครึ้มมาแล้ว บรรยากาศ สุดยอดแล้วนะ อึด สำหรับพี่น้องที่ว่าตกปลากดกะ ปลากดนี่ปีนี้บ่มีนะครับนะน้อยครับถือว่าถือว่าน้อยแห้ง สำหรับปลากดปีนี้ ส่วนปลา น้อยก็พอได้กิน ได้กินก็ยามน้ำมันลดลงจังซี่ล่ะครับ น้ำมันลดลงเฮาก็พอได้หากินหาอยากอยู่ มาลุ้นกัน ดอกนี้เป็นจังได สิพอมี ได้อ้อมได้อุบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ย ว่าที่มุดโดดโดดบ่แม่นติครับซั่น มันหนีหมดแล้วน้ำมันลด แล้วว่าปลามันลงหนีหมดตั้งเมื่อคืน น้ำมันลดครับ มันก็เลยบ่ บ่มีปลา คือเวลาน้ำลดนี่กะ ปลาพวกนี้ก็สิลงไปนำแม่น้ำใหญ่ครับคือจัง ลำเสียบกจังซี่ก็สิไหลลงแม่น้ำมูลไปพุ่นนะครับปลา ก็ถ้าฝนตกน้ำหลายก็ค่อยสิมาใหม่ ตอนนี้เฮากะบ่มี ถือว่าปลามีหน่อยอะครับ แต่ก็พอได้กินได้อยากอยู่ดอกเอาไปอ้อมไปอุ ว่าสิเอาไป ขายไปหยังก็คือสิบ่มีครับเพราะว่า ป่าเฮามันบ่มีเฮาบ่คือทางอื่นนอกจากน้ำขึ้นหลายๆ ถ้าน้ำขึ้นหลายนี่ป่าเฮาหลายที่สุดแล้วครับแต่ว่าเอาบ่ได้ <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้ครับคือจังผมบอกล่ะครับ ป่าไม้แถวนี้นี่ น้ำท่วมหมดครับ เฮาก็เลยเอาบ่ได้ ถอดเสื้อย่างมาแล้ว โซ่หุ่นขนาดพ่อใหญ่เมื่อ ไปอีกจักรอบหนึ่ง จะ เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่านแหดี เป็นเซียนแหที่ว่านแหดีอีกคนหนึ่งครับ แต่มื้อนี้คงสิบ่พอได้อู้แล้วครับ ปลามันอึด น้ำมันลด เป็นจั่งใดคือได้มุดบาด ของขี้หิน <laughs> โอ้ ของปลาเนื้อแข็งเว้ย ว่ามันปลาใหญ่ โอ้ เอ้ย สิพอได้อู้แล้วเฮาบาดนี่ มีแนวกินเช้าแล้ว เนี่ยก็เอิ้นว่าหากินหาอยาก คันบ่หาก็บ่ได้กินครับ คันผู้หาก็ได้กินอยู่ บ่น้อยก็หลาย คันบ่หาก็บ่ได้กินแม่นบ่ <laughs> โอ้ย หีดออกมาโลดแล้วเนาะ หีดเอาโลดแล้ว เพิ่นย้านแต่มองขาดเด้ดิ นั่นว้าถึกแล้วเด้
รถนี่ออกมา มา
มองมัน ลงอาคมมาอย่างดี
เอานอนหูออกเลย ปลารถบ่ถือว่า
ปลารถอีหยังย่ำนี่ ปลารถว่าซั่น
ปลารถบ่มีหรอปลารถประหลาดบ่ถือว่า
โอ้ อ่าเอ้ย ได้อุแท้ๆบาดนี่เตรียมผักอีตู่กับผักกะแยงไว้โลด ทางนั้นยังเอาแหขึ้นมาทันได้อยู่ครับ แหของ เอาขึ้นมาทันได้อยู่เดี๋ยวนี้ มุดปอดปอดอยู่ โอ้ขึ้นได้แล้วเว้ยบาทนี่ มีปลาวะเบิ่ง
ผมผมหรอก ผมรถนี่กลับไปกลับมา
ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ยังของอีกอยู่ โอ้ ปลากระแยงก็มีบาทนี่ ถือก็ปลากระแยงไหม
ผมว่าเมื่อนั้น บอก
มาลุ้นน้ำเสียเพิ่น
เขาเด็ดไม่สวย
เป็นจังได
หัวมันเอาเอาอยู่นี่ดอก คนมัน
โอ้ต้องได้ขึ้นอยู่แหไหม ก็โพดแท้
หนีเจ้าของ ทำ
อืม
ไป
อ๋อ
แม่
ก็เสียหำก็ยังวะ โอ้ของครับ ของอีหลีทั้งนั้น เอามาแล้วขึ้นแล้ว จะของอีกเด้ เนี่ยของยังของอีกคือเก่าอยู่
นี่บอกว่า
ได้อยู่ได้อยู่ พอได้อู้เตรียมผักอีตู้ไว้ทารถ
ช่วงล่าง
โอ้น่ะโอ้ อ้าว คือว่าล่ะครับคนบ่หาก็บ่ได้กิน คันผู้มันก็ได้กินอยู่เด้ครับ
โอ้ยงาน
ไอ้เสียดไปหามองมาใส่น้ำเพิ่นแม่
ฮะ
ไปหามองมาใส่น้ำเพิ่นน่ะ
การพด
<laughs> นี่ก็เกิดว่าผู้ขี้คร้านนี่บ่ได้กินครับนี่ <laughs> คร้านปวดว่าท่านบ่ได้กินได้เสียดนี่ กันมาใส่ได้อีหลีได้ไปแม่ลูกพี่
นี่นะใส่ใส่ลงไปยังสิ
อ่า
ใส่เรื่องมัน
มายืนเบิ่งนี่บ่ได้กินแท้ๆ นะขึ้นมาแล้ว มีหยังบ่ มีหยังวะ บ่มีหยัง บ่สมกับมันของ ของคือบักโดนเลยเดี๋ยวนี้ เอาครับถือว่าโอเคโอเค มื้อนี้ พอสำนิสก่อน มื้อหน้าเดี๋ยวพาไปหาเบิ่งช็อตเด็ดๆอันนี้เฮากะ บ่มีหม่องถ่ายเฮาก็มาถ่ายอยู่แถวบ้านเฮานี่ครับอาจจะบ่มีช็อตเด็ดปานใด ขอบคุณพี่น้องที่รับชมขอบคุณพี่น้องที่รับ ติดตาม ขอบคุณครับ